สวัสดีครับทุกท่านผมกิตติ ปักเข็มนะครับศูนย์เรียนรู้บ้านรังนกไทยอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้จะมาแนะนำเจ็ดเทคนิคในการเลือกทำเลที่ตั้งก่อสร้างบ้านนกนะครับ ก็ทำเลก่อสร้างบ้านนกนะครับถือว่าเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งนะครับในการก่อสร้างบ้านนกถ้าหากเลือกทำเลที่ตั้งดีก็จะทำให้ประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับก็ผมเองได้มีโอกาสนะครับไปร่วมกับคณะ ทำงานวิจัยที่ภาคอีสานนะครับแล้วก็เก็บข้อมูลทั่ว ทุกภูมิภาคนะครับไปร่วมกับอาจารย์เกษมจันดำนะครับแล้วก็ นิรันดร์เลขสุขนะครับจะเห็นได้ว่าตอนนี้ครับมีการก่อสร้างอยู่ทางภาคอีสานและภาคเหนือนี้ก็เริ่มเยอะขึ้นมีปริมาณเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ได้ไปทำการเทสนกมาหลายจุดนะครับที่ จังหวัดหนองคายนะครับก็มีนกอยู่ปริมาณค่อนข้างเยอะนะครับแถวริมในตัวเมืองนะครับริมฝั่งโขงนะครับที่เป็นในรูปปั้นใหญ่ของลานพญานาคอยู่นะครับแล้วก็จังหวัดนครพนมนะครับก็ไปเทสมาแล้วเหมือนกันนะครับ สองสาม จุดนะครับก็มีนกนางแอ่นเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้มีปริมาณนกนางแอ่นทั่วทุกภูมิภาคแล้วนะครับท่านที่ สนใจที่จะลงทุนก่อสร้างบ้านนกนะครับก็ศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับแล้วก็เห็นได้ว่านกเนี่ยนะครับจะอพยพขึ้นไปตามแหล่งอาหารเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับแหล่งอาหารที่ว่าขึ้นไปอยู่ก็ เป็นบริเวณที่ที่ว่าเป็นอยู่ติดใกล้แม่น้ำนะครับก็มาดูเจ็ดเทคนิคนะครับในการเลือกทำเลที่ตั้งก่อสร้างบ้านนกนะครับหัวข้อที่หนึ่งนะครับในการเลือกทำเลผมให้เรื่องแหล่งอาหารนะครับแหล่งอาหารต้องเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์นะครับอันที่หนึ่งต้องเป็นแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์เราสังเกตได้ยังไงบ้างครับก็สังเกตพื้นที่บริเวณที่ว่าเราจะก่อสร้างบ้านนกนะครับในรัศมีรอบทุกทิศทางนะครับประมาณสักห้ากิโลเมตรนะครับ ห้ากิโลเมตรนะครับประมาณเพราะว่าแหล่งพื้นที่หากินของนกประมาณสักร้อยตารางกิโลเมตรนึงครับเราก็สังเกตดูว่ามีแหล่งน้ำมีต้นไม้มีพื้นที่ชุ่มน้ำเยอะหรือเปล่านะครับในบริเวณที่ว่าเราจะทำการก่อสร้างบ้านนกตรงจุดบริเวณนั้นนะครับถ้าแหล่งอาหารอุดมสมบูรณ์นะครับก็ถือว่า สามารถที่จะก่อสร้างไอ้บ้านนกได้นะครับท่านจะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนะครับถ้าแหล่งอาหารอุดมสมบูรณ์นะครับเทคนิคที่สองนะครับก็เราเลือกทำเลที่บริเวณที่นกบินผ่านนะครับหรือไม่ก็บริเวณที่นกหากินนะครับสังเกตได้ด้วย เมื่อช่วงตอนเช้าๆนะครับถ้าช่วงเช้านี้ ตำแหน่งที่ว่าเราจะก่อสร้างบ้านนกนะครับเราก็ตื่นแต่เช้าสักนิดนึงแล้วก็เห็นนกบินผ่านบริเวณนั้นนะครับช่วงเช้านะครับแล้วก็ตอนเย็นนะครับก็บินกลับนะครับเราสังเกตได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือบริเวณที่นกหากินนะครับบริเวณแหล่งหากินอยู่เป็นประจำนะครับก็ถือว่าเป็นทำเลที่ดีนะครับสำหรับเทคนิคข้อที่สามนะครับก็ต้องเป็นพื้นที่ที่ท่านดูแลได้อย่างสะดวกนะครับถ้าท่านไม่ได้ดูแลเองก็ต้องจ้างคนเฝ้านะครับถ้านกอยู่แล้ว เพราะว่าเนื่องจากมีศัตรูนกแล้วเราสามารถที่จะกำจัดนั้นได้นะครับข้อที่สี่ก็เป็นพื้นที่ที่ห่างไกลเขตอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ไม่มีเสียงรบกวนหรือว่าพวกกลิ่นควันถ้าเหมือนพื้นที่ในเกษตรกรรมเราก็ต้องดูให้ดีนะครับเช่นพื้นที่ตามท้องนาตามอะไรบริเวณที่ว่าเขาจุดเผาหญ้าบริเวณเยอะๆนะครับกองใหญ่ๆบ่อยๆนะครับก็ไม่เหมาะนะครับเทคนิคข้อที่ห้านะครับก็ เป็นการเลือกทำเลบ้านนกแหล่งใหม่ๆนะครับบ้านนกแหล่งใหม่ก็ให้ท่านลองสำรวจพื้นที่บริเวณใกล้เคียงที่ท่านจะสร้างบ้านนกดูแล้วกันนะครับถ้ามีบ้านนกอยู่ในปริมาณที่เยอะๆแล้วนะครับหรือไม่ก็เกินห้าหลังไปแล้วเนี่ยก็ถือว่ามีปริมาณเยอะแล้วถ้าท่านไปก่อสร้างที่ใกล้เคียงบริเวณนี้อีกปริมาณนกก็จะเพิ่มขึ้นช้านะครับครับก็เทคนิคข้อที่หกนะครับควรหลีกเลี่ยงพื้นที่บริเวณเขตเมืองหรือเขตชุมชนนะครับ ท่านก็อาจจะได้ทราบข่าวกันอยู่แล้วนะครับถ้าท่านติดตามมีการร้องเรียนอยู่หลายพื้นที่นะครับทั้งจังหวัดชุมพรเองก็ดีจังหวัดตรังจังหวัดนครศรีธรรมราชเองก็ดีนะครับถ้ามีการร้องเรียนนี้จริงๆก็บ้านนกนั้นแทบทุกหลังนะครับจะต้องโดนคำสั่งปิดนะครับบ้านนกแล้วท่านที่ลงทุนไปแล้วก็จะต้องเสียหายอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็เจ็ดนะครับท่านที่จะปรับปรุงอาคารเดิมนะครับเป็นอาคารพาณิชย์หรือว่าเป็นอาคารชั้นเดียวอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ขออนุญาตเปลี่ยนแปลงการใช้อาคารที่ให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็ให้ทางวิศวกรหรือว่านายช่างในพื้นที่นะครับเขาตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงพวกรายละเอียดต่างๆให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนจะดำเนินการก่อนจะลงทุนปรับปรุงเป็นบ้านนกไปนะครับ ครับผมก็ขอแนะนำนะครับเจ็ดเทคนิคการเลือกทำเลที่ตั้งก่อสร้างบ้านนกนะครับไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับในคลิปนี้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับผมกิตติ ปักเข็มศูนย์เรียนรู้บ้านรังนกไทยอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชขอบคุณและสวัสดีครับ